กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะ หรือว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งไทย พี่น้องทางต่างประเทศก็ยินดีเบิดทุกผู้ทุกคนเข้าสู่ช่องของบ่าวจิต อุทุมพรคือเก่า ก็มื้อนี้พ่อพี่น้อง บ่าวจิตอยู่ที่ <laughs> เฮือนสาวาเนาะ ก็คืออยู่ที่หมู่บ้านนาสว่างพ่อพี่น้องเอ้ย ก็มื้อนี้บ่าวจิตก็มานำกันกับบ่าวต้าเนาะ บ่าวต้าบ่าวแสนเพิ่นนั่นแหละพ่อพี่น้อง ก็พอดีว่าบ่าวต้าเพิ่นเนาะได้บอกช่างเจาะน้ำบาดาลเนาะ อยู่ที่เฮือนใหม่ของสาวาเพิ่นพุ้นแหละพ่อพี่น้องเอ้ย ก็มื้อนี้บ่าวจิตก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะไปเบิ่งเฮือนใหม่ของเพิ่น แล้วก็ไปเบิ่งน้ำบาดาลเนาะ เบิ่งก๊อกของเพิ่นเนาะ ว่าเพิ่นเจาะอยู่หว่างใดนะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็โอเคแหละพ่อพี่น้องเอ้ย ก็ก่อนสิไปเนาะ ก็บ่าวจิตก็สิไปสัมภาษณ์ทางสาวาเพิ่นก่อนเนาะ ไปถามความรู้สึกของเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็ก่อนอื่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ก็ต้องขอบุญขอบคุณเอื้อยแซมมี่ไมซ่าหลายๆ เด้อ ที่เพิ่นเนาะ ที่เพิ่นได้ฝากเงินมาให้บ่าวจิตนี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ย เป็นค่าน้ำมันเนาะ เป็นค่าเดินทางนี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ย บ่าวจิตก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณเอื้อยหลายๆ เด้อ ก็ขอให้เอื้อยอยู่ดีมีแฮงเด้อ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะ สาธุเนาะ เจ้า ก็โอเคแหละพ่อพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวจิตสิพาพ่อแม่พี่น้องไปหาสาวากันเลยเนาะ ไปถามความรู้สึกของเพิ่นว่าได้เฮือนได้ดินได้น้ำเป็นของเจ้าของแล้วก็เพิ่นสิดีใจส่ำใดนะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็โอเคเนาะ ก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวจิตสิพาพ่อแม่พี่น้องขึ้นไปหาสาวาเพิ่นเลยเนาะพ่อพี่น้องเนาะ เจ้า มานำกันกับบ่าวต้าคือเก่า
สบายดี
โดย โดย
ก็มานำกันคือเก่าแหละพ่อแม่พี่น้อง ก็มื้อนี้ก็มาให้ช่างเพิ่นทั่งน้ำสร้างบาดาลนั่นแหละ พ่อแม่พี่น้อง แล้วก็มาเบิ่งเรื่องเฮือนของน้องวาเพิ่นแน่ ก็ช่างเพิ่นก็หากำลังเฮ็ดแล้วคือนี่พ่อแม่พี่น้อง หัวบันไดก็ยังบ่แล้วเนาะ
ก็ถือว่ายังบ่ทันได้สมบูรณ์เนาะ
ยังบ่สมบูรณ์ เพราะว่าเพิ่นกำลังมุงแล้วแอ้มแล้วนะ ส่วนหัวบันไดเพิ่นก็กำลังสิเร่งมือเฮ็ดให้อยู่
โดย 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 สาซั่นก็เดี๋ยวสิขึ้นไปหาสาวาเพิ่นกันเลยเนาะ เดี๋ยวว่าเป็นจังใด เพิ่นอยู่จังใดเนาะ เดี๋ยวนี้เนาะ ดีใจบ่ ก็คือสิประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็คือนี่จะเป็นเฮือนเก่าของเพิ่น เดี๋ยวบ่าวจิตสิขึ้นไปถามเพิ่นเนาะว่าเฮือนหลังนี้เนาะ เพิ่นสิเฮ็ดหยังหั้นนะพ่อพี่น้องเอ้ย ต่อไปเนาะ <laughs> เพิ่นก็เดี๋ยวสิขึ้นไปถามเพิ่นเนาะ โดย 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 อยู่เฮือนดอกพ่อพี่น้องเอ้ย มาตอนนั้นก็เห็นพากันเฮ็ดเวียก <laughs> เบิ่ง สงเสือยังบ่ทันเปลี่ยนได้เบิ่งอยู่เนาะ นี่มาที่ขออนุญาตขึ้นเฮือนเนาะพี่น้อง โดย ขออนุญาตขึ้นเฮือนนี่เด้อ โอเค เจ้า สบายดี สบายดี โดย ໂອ້ຍ <laughs> ໂອ້ຍ ແມ່ສະບາຍດີເດີ.
ສະບາຍດີ.
ເຮັດຫຍັງ ນອນບໍ່ນະ?
ເອົາບັກນ້ອຍ.
ໂອ້ ເອົາລູກນອນບໍ່? ພໍ່ແມ່ນ້ອງບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ. ໂອ້ຍ ມາມື້ນີ້ກະ <laughs> ເປັນຈັ່ງໃດ ຄືເຫັນອັນຕັກນ້ຳຕອນນະ?
ໂດຍ.
ຍັງເສື້ອປຽກບໍ່ເສື້ອ?
ບໍ່.
ຢ້ານວ່າໜາວຫັ້ນດອກ ເສື້ອອາກາດໜາວຊ້ຳເນາະ. ໂອ້ ເປັນຈັ່ງໃດ ດີໃຈບໍ່?
ໂດຍ.
<laughs> ໃກ້ແລ້ວເນາະ ກໍຄືມີທັງເຮືອນເນາະ ທັງເຮືອນກໍຖືວ່າໃກ້ຊິແລ້ວແລ້ວເນາະ ຍັງແຕ່ບັນໄດບໍ່?
ໂດຍ ຍັງແຕ່ບັນໄດ.
ບໍ່ ບ່າວຈິດກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຂຶ້ນໄປເບິ່ງເນາະວ່າເປັນແນວໃດ. ດຽວຊິພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຂຶ້ນໄປເບິ່ງເທິງເຮືອນເນາະ. ຫາກມີແຕ່ວ່າບັນໄດນ້ອງນັ້ນແລ້ວເບິດແລ້ວບໍ່?
ຍັງບໍ່ຮູ້ນະ ເຂົາຍັງບໍ່ທັນເຮັດເດ້.
ບໍ່.
ແມ່ນ.
ອໍ
ຊ່າງເພິ່ນ
ແຕ່ວ່າຢູ່ເທິງເຮືອນນະແລ້ວເບິດແລ້ວບໍ່?
ໂດຍ ແລ້ວໝົດແລ້ວ.
ອໍ
ມາຖ້າແຕ່ຂຶ້ນຊື່.
<laughs> ຂຶ້ນມື້ໃດເນາະ?
ມື້ອື່ນ.
ຂຶ້ນມື້ອື່ນບໍ່? ໂອ້ ສະແດງວ່າຍັງແຕ່ບັນໄດຊະເນາະ.
ແມ່ນ.
ນີ້ຄືໄປຕັກນ້ຳນະ ພໍບໍ່ ນ້ຳພໍເດ້?
ຍັງ
<laughs> ມາກ່ອນເນາະ ຄືຜູ້ນ້ອງສາວນະ ຕັກນ້ຳຢູ່ພຸ້ນບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ ເພິ່ນກໍຢູ່ພຸ້ນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວບ່າວຈິດຊິພາໄປເບິ່ງເນາະວ່າເປັນແນວໃດ.
ໜ້າຕາເດີ
ໂດຍ ເຈົ້າ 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 ໂອເຄເນາະ ແມ່ເຖົ້າ ເຈົ້າ ແມ່ເຖົ້າ ສະບາຍດີແມ່ເຖົ້າ. ໂດຍ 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 ເຮັດຫຍັງຫັ້ນນະເນາະ? ດັງໄຟເຮັດກິນຫຍັງເດ້?
ໂອ້ ແມ່ຊິຕົ້ມໝີ່.
ຕົ້ມໝີ່ກິນບໍ່? <laughs> ໂດຍ ກະຄືວ່າແຫຼະເນາະ ມື້ນີ້ກະເຂົ້າ ຊ່າງເພິ່ນມາດົນເຕີບເລີຍບໍ່?
ໂດຍ.
ດົນເຕີບເລີຍຕິ? ໂອ້
ຈົນມັນກະຍາກນຳນ້ຳ ນ້ຳກໍບໍ່
ໂອ້ ຕັກນ້ຳບໍ່? ໄປຕັກນ້ຳຢູ່ທາງໃດຊະ?
ຢູ່ຫ້ວຍ
ຢູ່ຫ້ວຍບໍ່?
ຢູ່ຫ້ວຍແລ້ວ ບືນ
ຕັກນ້ຳຢູ່ຫ້ວຍຕິ?
ໄປແຕ່ເຊົ້າໆ ຫາຈ້າງ
ອັນນີ້ກໍເປັນນ້ອງຊາຍເນາະ ບັດນີ້ເນາະ ຄືຊິມາກັນ ພາກັນມາຢູ່ພີ້ເລີຍບໍ່ບັດ?
ໂດຍ.
ມາແລ້ວ.
ໂອ້ ຕະກີ້ຢູ່ນຳເຮືອນພີ່ນ້ອງຕິ?
ກໍມາອັນນີ້ແຫຼະ.
ໂອ້
ແຕ່ທີ່ມາອີກຜູ້ໜຶ່ງແຫຼະ
ຍັງອີກຜູ້ໜຶ່ງ
ຢູ່ນຳພໍ່ຫາຊິມາອີກແລ້ວ
ພາກັນມານອນ.
ມາຢູ່ມານອນ.
ແລ້ວເຮືອນຫຼັງນີ້ເຮັດໄດ້ເນາະ?
ກໍຊິໃຫ້ເຂົາມ້າງ ໃຫ້
ບໍ່
ລູກນັ້ນແຫຼະ ໂອ້ ຊ່ວຍເຫຼືອມ້າງຫັ້ນແຫຼະ ເຂົາບໍ່ມ້າງ ເຂົາບໍ່ລູກ.
ໂອ້ ຊິມ້າງຫຼັງນີ້ເຮັດເຮືອນໄຟເນາະ.
ຄົວ.
ກໍຄືອັນສັງກະສີເດືອບໍ່?
ໂດຍ.
ອໍ ເດືອແຜ່ນດຽວໜຶ່ງເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍພໍດີໄດ້ແຫຼະ ກະມາເພື່ອເຮັດລົບມັນບໍ່ຕາກະວ່າ <laughs> ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະ ກໍດີໃຈເນາະມື້ນີ້ເນາະ ກໍດີໃຈນຳຄອບຄົວຂອງສາວວາຫຼາຍໆເນາະ ເພາະວ່າເຮືອນຫຼັງໃໝ່ເນາະ ສົມມຸດເຮືອນຫຼັງໃໝ່ນີ້ ສົມມຸດວ່ານ້ອງໜຸ່ມມາເບິດນີ້ ກໍກະວ່າຢູ່ຈັກຄົນເຮືອນນັ້ນນະ ກະລວມເບິດທັງນ້ອງເລີຍເດີ ປະມານຈັກຄົນ?
ປະມານເກົ້າຄົນ.
ຢູ່ຫັ້ນເດ້ ຫັ້ນເດ້ ຊິວ່າຊິໄປນອນຢູ່ເຮືອນຫຼັງໃໝ່ຫັ້ນນະ.
ແມ່ນ.
ປະມານເກົ້າຄົນພຸ້ນ.
สุดยอดเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็กะพออยู่บ่กะนอนได้อยู่เนาะ
เหลือ
เดือเนาะบัดนี้เนาะ
บ่ได้ก็จำเป็นแล้ว
เบียดกันแล้วมัน
เอากับไฟแซกเลยไฟแซก
เด้อ
จากแล้วมันมีได้ในเฮือนได้
กับไผเว้ากับไผจุบ่ได้มา เอ้ยปอ
บางรุ่นก็ต่อก็จะมี
ได้พากันกินข้าวได้ใช่มั้ย
ยัง
ยังบ่
ข้าวตั้งน้ำเลย
ยัง เจ้าเข้าเช่าแหละนะ
ยัง โอ้ยังบ่ทันกินข้าวเช้าบ่
กินแล้วข้าวเช้า
กินแล้ว
ลูกหลานเขากินแล้วแม่วุ่นวายนำรถวุ่นวายติดต่อ
โอ้ โดยกินข้าวกับจังใช่มั้ยเช้านี้
กินข้าวกับปลา
กับปลามาใช่บัดนี้
ซื้อ
นี่ <laughs> ดีแล้วเนาะเดี๋ยวไปกินในอันแกงหน่อไม้เนาะ มายามใดก็มีแต่ว่ากินกับแกงหน่อไม้พ่อพี่น้องไอ้ตะกี้เนาะ
เคยแกงไหมมื้อนี้เห็นปลา
หากินไม่แหละ
บักจอยไปเอาไผ่ไปจอยนะ
เอากระไพไปน้องแหละ
หน้าใดดี
ไผ่
โอ้
บ่เห็นหง
หัวตุงอ่ะ
แม่ยายบ่เห็นหง
ฝนตกว่าเมื่อคืนนี่
หัวตุง โดยมันตก
เออตก
ตกเนาะแห้งแต่บ่
แห้งอยู่
แห้งอยู่เลยอยู่ทางบ้านเพิ่นก็แห้งอยู่ แต่ได้นอนอยู่นี่หัวอยู่บ่
หัวอยู่ไหน
หัวเนาะ
หัว
มันตกแห้งหัวแห้ง
แห้งอยู่ว่าทางสวรรค์เฮาแห้ง
แห้งอยู่แม่แห้งอยู่แห้งอยู่ อ๋อเด้อ
ห่าน
ฝนตกเมื่อคืนนี่พอพี่น้องเอ้ยอากาศก็หนาวๆเนาะ มามื้อนี้ก็คือแบบฝนสิตกแน่ใดนิดนึงเลยพอพี่น้องเอ้ยแบบบดๆเนาะมื้อนี้ก็ได้ เนาะ เฮ้ยอันลูกเลยค่ะ
ไปหลิน
บ่
เอาไปหลิน
น้องนะน้องเอาไปเล่นเนาะ ยังบ่ทัน คือสิอยู่เพื่อนใหม่เพิ่นบ่
โดยแม่
โอ้ คือขึ้นนอนมื้ออื่นก็ <laughs> คือสิได้ย้ายไปได้เนาะนี่เนาะโอ้คนเครื่องคนของไปได้เลยนี่เนาะ <laughs> ของเพิ่นก็คือสิประมาณนี้แหละพอพี่น้องเอ้ย ก็อยาก <laughs> นี่ก็เป็นเสื้อที่ว่ามาซอยตอนนั้นบ่โอ้
โดย
อ้าวก็คือว่าเด้อเด้อดีใจนำเนาะดีใจนำแล้วก็ยังสิไปพุ่นอีกอยู่บ่
โดยบ่ได้ง่าย
ยังสิไปตั้งน้ำอยู่เนาะบัดนี้เนาะน้ำยังบ่พอเนาะ
โอ้ เที่ยวละลูกเอ้ย
โอ้
แม่มาปิดเขาก่อนบอกเขาว่า
โดย ก็มีหยังกินข้าวเที่ยงมื้อนี้
ชนเขา
<laughs> กับปลาบ่ โอ้ย
ปลากระป๋องนั่นแหละ
แล้วก็ ดีใจแฮงเนาะดีใจแฮงเนาะเป็นจังได๋เว้าได้แต่บ่บัดนี้ก็ ขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นเนาะที่ว่าเพิ่นช่วยเหลือครอบครัวของ น้องเนาะนับตั้งแต่คือว่าได้ไปทั้งเป็น ดินเนาะทั้งเป็นดินทั้งเป็นเฮือนทั้งเป็นน้ำเนาะเพิ่นก็มีผู้ใหญ่หลายท่านเพิ่นก็ ช่วยเหลือกันเข้ามาเนาะอยากให้น้องผู้ใช้อวยพรให้กับเพิ่นแน่หั้นนะโดย
ขอให้เพิ่นร่ำรวยเด้อขอให้เพิ่น
โชคดีโชคดี
ขอให้เพิ่นโชคดีเด้อ
โดยก็ยังเขินๆอยู่เนาะพ่อพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้ก็พยายามเว้าเนาะ ກໍດີໃຈໄດ້ແຫຼະພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍໂອເຄແຫຼະພໍ່ພີ່ນ້ອງ ດຽວບ່າວຈິດຊິພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ໄປເບິ່ງເຮືອນເນາະ ກັບທາງຊ່າງເພິ່ນກໍດຳເນີນການທາງນ້ຳບາດານນັ້ນແຫຼະພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ກໍນ້ອງຜູ້ນີ້ກໍໃຫຍ່ຂຶ້ນມາກໍຊ່ອຍແມ່ເຮັດວຽກເດີ.
ຢ່າໄປຫຼິ້ນ ທາງນັ້ນອ້າຍບອກ
ໂດຍ ບໍ່ໄດ້ຍິນເນາະພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ ເດັກນ້ອຍເນາະ ຈັ່ງໃດກໍກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍໆເນາະ.
ຢູ່ນຳພໍ່ຊິມາ ມາກໍມາ ຂ້ອຍມາຢູ່
ໂດຍ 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 ໂດຍ
ກາງ
ໂດຍ ຊັ້ນກໍຊິໄດ້ຂໍຕົວໄປເຮືອນເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຂໍສະບາຍດີເນາະເຈົ້າ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ແມ່ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ເອີ ແມ່ເຖົ້າໄປເດີ ແມ່ເຖົ້າເດີ. ໂດຍ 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 ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.
ເອົາເຕີວດຶງໃຫ້ເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ກໍໂອເຄແລ້ວພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ດຽວບ່າວຈິດກໍຊິພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ໄປເຮືອນເນາະ. ເອີຍ ເຈົ້າ ກໍໂອເຄເນາະພໍ່ພີ່ນ້ອງ ບ່າວຈິດກໍມາຮອດເຮືອນໃໝ່ເພິ່ນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍຖືວ່າ ອໍ ໂຕ ຫຼັງໃຫຍ່ພໍສົມຄວນເນາະ. ນີ້ກໍເພິ່ນກໍກຳລັງພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ນ້ຳບໍ່ເນາະ? ເພິ່ນກໍເຈາະເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ດຽວບ່າວຈິດຊິໄປເບິ່ງເນາະພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະດຽວຊິເປັນແນວໃດເນາະ. <laughs> ເພິ່ນກະຫ່າງຈາກເຮືອນມານີ້ກະບໍ່ໄກກັນປານໃດເນາະພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ກະຖືວ່າເໝາະສົມເລີຍແຫຼະ ບ່າວຈິດວ່າ. ກຳລັງໄລ່ຂີ້ດິນອອກເນາະພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ແບບນີ້ເນາະພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ມີຢານາງນຳອີກພໍ່ພີ່ນ້ອງ ຄືສະບາຍເດ້ແບບນີ້ເນາະ. ຢານາງໃສ່ກັບແກງໜໍ່ໄມ້ຫັ້ນນະພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບ້ານບ່າວຈິດນີ້ຫາຍາກເດ້ ເພື່ອຊິໄດ້ນີ້ເນາະ. ກໍນີ້ຄືເໝາະສົມແທ້ນີ້ເນາະ. ຢານາງ ຢານາງຫັ້ນນະພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ດຽວບ່າວຈິດຊິມາເບິ່ງຂ້າງນີ້ເນາະ ວ່າເປັນແນວໃດ. ສະແດງວ່າບ່ອນປູກຜັກປູກຫຍ້ານີ້ເໝາະສົມເລີຍແຫຼະພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄັກເນາະພໍ່ພີ່ນ້ອງ. <laughs> ເຂົາເຈົ້າເຈາະກັນແນວນີ້ເນາະ. ສາຍນ້ຳມາຈາກໃສບັດນີ້? ອໍ ຄັກໆໆໆເນາະ ກຳລັງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກຳລັງ. ອໍ ຈາກທີ່ຕອນບ່າວຈິດມາເບິ່ງເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ มาเบิ่ง ພຸ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພຸ້ນ ຈາກກົກໄມ້ພຸ້ນໄດ້ເດີນນະເພິ່ນນະ ຈາກກົກໄມ້เนาะ ไปฮอดພຸ້ນ นอกພຸ້ນ ກວ້າງເດ້ພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ອໍ ໂຕ 40 ຄູນ 40 ກໍຄືເໝາະສົມແທ້ນີ້ເນາະ ສະແดງວ່າ ອໍ ໂຕ ປຸກເຮືອນໄດ້ຫຼາຍຫຼັງຄືວ່າພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມີປ່າອີກ <laughs> ປູກຜັກປູກຫຍ້ານີ້ກໍຄັກແລ້ວອັນນີ້ເนาะພໍ່ພີ່น้อง ດຽວຊິພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຂຶ້ນໄປເບິ່ງເທິງເຮືອນຂອງເພິ່ນเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ว่าเป็นแนวใด ເບິ່ງກັນເດີ້ ຮອດພີ້ເດ້ພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ກະຕົວນັ້ນກໍຈະເປັນເສົາຕັ້ງเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ຕົວນັ້ນเนาะ ຕັ້ງກັບຝັງແນ່ກໍມີ. ຕົວນີ້ຄືຊິເປັນຕັ້ງเนาะ ເສົາเนาะ ກະເສົາກາງນີ້ເພິ່ນກະຄ້ຳນີ້ເດີ້ພໍ່ພີ່ນ້ອງເດີ້. ຫຼາຍໆຄົນเนาะ พ่อแม่พี่น้องคอมเมนต์เนาะ คอมเมนต์มาว่าเสากลางเนาะ เสากลางคือบ่ใส่หั้นนะพ่อพี่น้องเอ้ย อันนี้นะ ช่างเพิ่นเอาใส่เด้อพ่อพี่น้องเด้อ ช่างเพิ่นเอาใส่แล้ว เอาใส่ทางกลางแล้วเนาะอันนี้ โอ้ เฮือนหลังบักใหญ่พ่อพี่น้อง ไม้ก็คักเนาะ เดี๋ยวบ่าวจิตสิขึ้นไปเทิงเฮือนเนาะ <laughs> ให้ขึ้นเทิงเฮือนไหม โอ้ เพิ่นก็ขึ้นมาเทิงเฮือนอยู่พ่อพี่น้อง โดย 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 คือสิประมาณนี้เนาะ ระวังตกเด้อน้องหล้า ระวังตก โดย ก็คือทางบันไดเนาะพ่อพี่น้อง บันไดนะ ทางช่างเพิ่นยังบ่ทันเฮ็ดเด้อพ่อพี่น้องเด้อ เพราะว่าช่างเพิ่นหากะแล้วมื้อนี้เนาะ เพราะว่าเพิ่นกำลังดำเนินเนาะ ดำเนินการให้ช่างเฮ็ดบันไดอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย กะมามื้อนี้ก็ยังบ่ทันแล้วเนาะ บันไดเนาะ <laughs> โดย ก็ยังบ่ทันแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย ฟังเบิ่งมื้ออื่นเนาะ ฟังเบิ่งมื้ออื่นเพิ่นก็คือสิเฮ็ดแล้วได้แหละพ่อพี่น้องเอ้ย บันไดเนาะ โดย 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 ก็คือสิประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้อง มันก็จะเป็นห้องนอนนี่ก็เนาะ เฮ็ดคั่นห้องอีกได้พ่อพี่น้อง เสียงดังบ่ โดย ก็คือ ประมาณนี้แหละพ่อพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ เฮ็ดห้องไว้แบบนี้ ป๊าดโต คักหลายพ่อพี่น้อง กว้างเนาะ โอ้ ดีใจพ่อพี่น้อง ดีใจนำมา อันครอบครัวของเพิ่นเนาะ ผู้ใดพ่อพี่น้อง นั่งอยู่หั่นเนาะ เบิ่งๆ เอาประตูเนาะพี่น้อง อ๋อ ใส่กลอนก็อยู่นี่เนาะพ่อพี่น้องนี่เนาะ ใส่กลอนประตู ก็โอเคเลยพ่อพี่น้องเอ้ย บ่าวจิตอยู่ทางในเด้อนี่เด้อ ก็คือสิประมาณนี้เนาะ โอ้ คักหลาย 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 โอเคเลยพี่น้องเอ้ย งามหลายเนาะ เอ้ย อันนี้ทางช่างเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใด๋ซะวะ อันนี้นะ อยู่ข้างนี้เพิ่นยังเฮ็ดไม้พนักอยู่บ่ ระเบียงบ่
เฮ็ดเฮือนไทยได้ต่อ
อ๋อ ต่อเฮ็ดเฮือนไทยบ่ โอ้ โอ้ ดีใจ ดีใจ อ่ะ ดีใจนำเด้อ ดีใจบ่ โดย ป้อ คักหลายพ่อพี่น้องเอ้ย มีแต่เครื่องไม้เบิดพ่อพี่น้อง แน่นหนาเนาะ แน่นคักอีหลีพ่อพี่น้องเอ้ย ไปซะ เดี๋ยวลงก่อนเด้อ ลงตารางก่อนเนาะ โอเค ยังแต่บันไดนี่แหละพ่อพี่น้อง แต่ว่าทางบ่าวต้าเพิ่นก็กำลังบอกช่างเนาะพ่อพี่น้องเนาะ บอกช่างเฮ็ดบันไดอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย ก็ยังบ่ทันได้แล้วสมบูรณ์เนาะ ยังบ่ทันสมบูรณ์แบบพ่อพี่น้อง <laughs> สูงพอสมควรเนาะ นั่งดิ้นอยู่ตาราง อ๋อ คักหลาย คักหลาย ดีใจนำ ดีใจนำเนาะพ่อพี่น้อง เฮือนหลังใหม่เรียบร้อยแล้วเด้อพ่อพี่น้องเด้อ <laughs> ขาดแต่บันไดเนาะ ขาดแต่บันไดอย่างเดียวพ่อพี่น้องเอ้ย คัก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  ดีใจนำ ดีใจนำเนาะ อ๋อ พ่อพี่น้องเอ้ย แต่ฮอดพุ้นได้พ่อพี่น้อง ผู้เดินน่ะเนาะ จากเสามาพ่อพี่น้อง จากเสามา จากหลักนั่นนะ จากนั้น จากหลักนั้นมาเนาะ ก็จนฮอดบ่อนเพิ่นถางพี้ได้พ่อพี่น้องเอ้ย พี้ อ๋อ กว้างเนาะ กว้างดีพ่อพี่น้องเอ้ย แล้วก็มี <laughs> ยานางอีกเนาะ โอ้ คักดีพ่อพี่น้อง อยู่ที่หมู่บ้านของบ่าวจิตน่ะไกลเด้ อยู่นี่คือสบายแฮงดีเนาะ เจ้า ก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ก็บ่าวจิตก็ได้พาพ่อพี่น้องเนาะมาเบิ่งเฮือนใหม่ของเพิ่น แล้วก็ทางช่างเพิ่นทางสร้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย ก็คือพ่อแม่พี่น้องเห็นซี้แหละเนาะ เฮือนซานลานแป้นของเพิ่นก็ถือว่าใหญ่พอสมควรอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย ก็คือยังแต่บันไดเนาะพ่อพี่น้องเนาะ <laughs> ยังแต่บันไดที่ว่าทางช่างเพิ่นยังบ่ทันเฮ็ดให้เนาะ ก็คือบ่าวต้าเพิ่นน่ะได้บอกเลย ได้บอกช่างอยู่แล้วพ่อพี่น้องเอ้ย กะมื้ออื่นเนาะพ่อพี่น้อง กะมื้ออื่นเนาะ เพิ่นสิขึ้นเฮือนหั้นนะพ่อพี่น้องเอ้ย กะดีใจนำเพิ่นเนาะ กะจักคงว่าพี่น้องเอ้ย กะเฮือนของเพิ่นกะหลังใหญ่พอสมควรอยู่เนาะ กะพากันมาแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย ไห้ <laughs> ผู้เด็กน้อยหั้นเนาะ โดยกะก่อนอื่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีหลายหลายเนาะ ก็มีหลายท่านอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ที่ว่าช่วยเหลือกับครอบครัวของสาวาเพิ่นนะพ่อพี่น้อง ก็หลายพอสมควรอยู่เนาะ ก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายหลายเด้อ ที่สร้างบ้านแปลงเฮือนให้กับเพิ่นเนาะ ก็ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีอยู่ดีมีแฮงเนาะ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อเนาะ ขอให้อายุมั่นขวัญยืนเนาะ ขอให้ทำหน้าที่การงานอันใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเนาะ สาธุ โดยก็โอเคแหละพ่อพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวจิตก็สิได้ขอตัวเมือเด้อพ่อพี่น้องเด้อ ก็พอดีว่ามันก็อยาก ก็ค่ำๆ แด่พ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> โดยก็พุ้นใดพ่อพี่น้องเอ้ย ก็ถ้าว่ามีโอกาสเนาะ มีโอกาสก็ขึ้นเฮือนเนาะ ขึ้นเฮือน เดี๋ยวบ่าวจิตสิพาพ่อแม่พี่น้องมาร่วมงานในการขึ้นบ้านใหม่ของเพิ่นอีกครั้งนะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็ดีใจเนาะ เว้าได้เว้าอีกพ่อพี่น้อง ก็ว่าเฮือนหลังบักใหญ่บักเตเนาะ เพิ่นก็มีเป็นของเจ้าของแล้ว มันหยังก็พ่อพี่น้องเอ้ย ก็ดีใจเนาะ โดยก็ก่อนอื่นเด้อพ่อพี่น้องเด้อ บ่าวจิตก็สิได้ขอเมือ ก็ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ ที่เข้ามาติดตามและให้กำลังใจบ่าวจิตเนาะ จั่งใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนเด้อ ท้ายนี้เนาะ บ่าวจิตก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี